มาเฮ็ดหยัง
ฟัน
อาโลย่ามาเฮ็ดหยัง
อัดแขว
<laughs> เฮ็ดหยังเกาะ
อัดแขว
อัดแขวมาอัดแขวแขวเป็นหยังคือได้อัด
แก้วแตก
เป็นหูบ่
อืม
โอ้ แล้วอัดแข้วแปลว่าอะไร
ที่ว่าอุดฟัน
อ๋อภาษาลาวแปลว่า อัดแข้ว
อืม
แล้วถอนเดอะโล ถอนแข้ว
ลกแขว
ลกแข้วสิถอนเออสิอัดหรือสิลก
ซีอาร์
โอ้โอเค
อืม
ได้เหรอ
อืม
เอาผักใบเขียวมาเนี่ยผักใบเขียว
ย่า
อืม
คอมเมนต์นี่บอกว่ากินดีท็อกมาหลายตัวเจอตัวนี้เอาอยู่ไม่ปวดบิดไม่จูดหมดแล้วเดี๋ยวจะสั่งใหม่นะจ๊ะ
ก็ลูกค้าเดิมกลับมาสั่งซ้ำตลอดเลยอะทุกคนคือส่วนใหญ่เลยนะเขาก็จะกินแบบคะรสชาติกันแล้วก็ใครที่บอกว่าอุ๊ยกินยี่ห้อไหนมาก็เอาไม่อยู่กินยี่ห้อไหนมาก็ปวดบิดกินยี่ห้อไหนมาก็ท้องเสียทรมาน ตัวเนี้ยพอได้ไปก็คือติดใจกลับมาสั่งซ้ำกันทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลองต้องกดตะกร้าแล้วก็ลองเลยอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่หนูพูดนะหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทได้ห้าซองลองก่อนเลยหนึ่งกล่องเบาๆแล้วถ้าเกิดมันกินดีอ่ะค่อยกลับมาสั่งสามกล่องสี่ร้อยห้าสิบโปรจุกมาก
กินยังอ่ะ
กินข้าวปุ้นแก้วขิง
เฮ็ดเอง
<laughs> อืม